การเรียนรู้แบบ BBL หรือ Brain Based Learning คือการนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมอง มาใช้เป็นเครื่องมือในการออกแบบการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพสูงสุดในการเรียนรู้ของเด็กแต่ละวัยสำหรับโรงเรียนที่ต้องการนำมาใช้ ก็จะแนะนำให้รู้จักกับกุญแจ 5 ดอกสู่การพลิกโฉมโรงเรียน มาเริ่มต้นที่กุญแจดอกที่ 1 เลยค่ะ กุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่น
กุญแจดอกที่หนึ่งที่สำคัญก็คือสนาม สำหรับที่นักเรียนจะเล่น ทำไมเราจะต้องมาปรับปรุงสนามมีคำถามเยอะเหมือนกันค่ะ ว่าอ้าวมันก็มีสนามแล้วอะแล้วมันก็มีชิงช้ากับม้าหมุนแล้วอะยังไม่พอเหรอคำตอบก็คือว่าสนามเหล่านี้มันเป็นสนามที่ไม่พอสำหรับการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเด็กนะคะ ความหมายสำคัญที่สุดของการมีสนามก็คือมันจะพัฒนาจัดสมดุลการทำงานของสารสื่อประสาท สารสื่อประสาทคืออะไรสารสื่อประสาทมีหน้าที่สำคัญก็คือว่าถ้ามันทำงานกันสมดุลครบถ้วนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าพร้อมที่จะเรียนได้พร้อมที่จะฟังครูได้มีสมาธิยาวพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดได้
สระเอียเมื่อเจอมอม้าอ่านว่ามอเอียเมีย มอเอียเมียถ้าเจอสอเสือล่ะคะ
การออกกำลังกายเกี่ยวข้องอย่างไรกับสมอง
ในสมองของเราเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยเป็นจำนวนมากนะคะถ้าหากว่าร่างกายเรามีการพัฒนาเยอะแข็งแกร่งนะมันก็จะเพิ่มปริมาณเส้นเลือดฝอยรักษาเส้นเลือดฝอยเหล่านี้เอาไว้เส้นเลือดเหล่านี้ก็เหมือนกับน้ำที่หล่อเลี้ยงในทุ่งนา ถ้าหากว่าสมองเนี่ยมันมีการโฟลว์ของเลือดดีทุกจุดเรียบร้อย การเรียนรู้มันก็ดีขึ้นเราคิดว่าวิ่งสนามไปมานี่คงจะเป็นไปเพื่อสนุกสนานมั้ง แต่มันไม่น่าเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า เมื่อเด็กวิ่งสนามหรือออกกำลังกายนะสมองก็จะมีความสามารถในการจดจำความรู้ต่างๆที่เรียนไปเนี่ยสูงขึ้น เพราะว่าการออกกำลังหรือการเคลื่อนไหวร่างกายจะทำให้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสมีหน้าที่เกี่ยวกับการจดจำพัฒนาความจำของมนุษย์เนี่ยทำงานดีขึ้น
สนาม BBL ต้องเป็นแบบไหน
สนามเด็กเล่นเนี่ยต้องมีฐานหลากหลายมากๆเช่นว่ามีสัก10 ฐาน 15 ฐานเดี๋ยวก็ยืนปีนโหนกระโดดมุดลอดเพื่อให้ร่างกายก็พัฒนาทุกอิริยาบถฐานมุดลอดปีนกระโดดโหนเนี่ยมีผลต่อโครงสร้างของกระดูกและกล้ามเนื้อต่างกันหมด ดังนั้นก็ต้องเล่นสนามเนี่ยให้ครบทุกฐานอันนี้อันที่1นะคะ2ถ้าเราจะเล่นสักกี่นาทีนะคะ เราก็ต้องมีการเล่นให้ต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้ได้ประมาณ 20 นาที 20 นาทีเนี่ยเป็นพีคที่สุดที่ร่างกายต้องการในการจะพัฒนาระบบให้สำเร็จ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่างน้อย 15 นาทีนะคะ การทำเช่นนี้จะช่วยให้ เลือดโฟลว์แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็จะพัฒนาเต็มที่มันสามารถกระตุ้นให้สมองสร้างสารชนิดหนึ่งชื่อเซโรโทนิน เซโรโทนินเนี่ยมันเป็นสารที่ประหลาดมาก คือมันสามารถทำให้ผู้เรียนนะคึกคัก มีเรี่ยวมีแรง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพละกำลังที่จะทำนี้ทำนั้น แล้วก็มีสมาธินิ่ง การที่พวกเราออกกำลังมากๆเนี่ยมันจะไปลดความเครียด ความเครียดนี้ลดลงจากอะไร ก็ลดลงจากการที่เราร่างกายเคลื่อนไหวมากเหงื่อออกร่างกายปรับสมดุลแล้ว สารคอร์ติโซลในสมองจะลดลง คอร์ติโซลเป็นสารแห่งความเครียดค่ะ ถ้ามันมีมากเกินไปเนี่ย หนึ่งมันจะทำลายความจำ สองมันจะทำให้เด็กซึมลง สามมันจะทำให้เด็กไม่มีกำลังใจไม่ตั้งใจเรียน เพราะเขาเครียด ความเครียดนั้นอาจจะมาจากบ้านที่แตกแยก อาจจะมาจากความยากจน อาจจะมาจากอาหารที่ไม่พอเพียง อาจจะมาจากอะไรสารพัดความเครียดของเด็ก แม้กระทั่งอาจจะมาจากว่าเขาเรียนไม่เก่ง แล้วครูก็ไม่รักเขา ครูเรียกชื่อคนอื่นมากกว่าชื่อเขา ชื่อเขาไม่เคยถูกเรียกเป็นต้น แต่การวิ่งสนามจะคลายความทุกข์เหล่านี้ลง ดังนั้นการลดคอร์ติโซลในสนาม จึงเป็นกุญแจนำเด็กขึ้นสู่ความสุขมากขึ้น และมันก็จะนำไปสู่การสร้างสารอีกตัวหนึ่งคือสารโดปามีน ผู้เรียนวิ่งได้รู้สึกสำเร็จ เราทำสำเร็จ เราทำได้แล้ว โดปามีนเป็นสารแห่งความสุข เมื่อมันเกิดความสุขขึ้น มันก็จะรู้สึกมีกำลังใจอยากทำอะไรต่อไป เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ก็คงจะมองเห็นแล้วว่า สนามเด็กเล่น หรือการพัฒนาร่างกายของเด็ก เป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดดอกที่หนึ่งของการเปลี่ยนแปลง พลิกโฉมกระบวนการเรียนรู้เข้าสู่โลกใบใหม่ค่ะ
ฟังดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่น เคล็ดลับที่อาจารย์บอกไว้ก็คือ 1. ต้องมีฐานที่หลากหลาย ทั้งปีน เดิน มุด ลอด 2. ต้องเล่นได้ต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กเคลื่อนไหวไม่น้อยกว่า 20 นาที 3. ขณะที่เด็กเล่น ควรมีคุณครูคอยกำกับดูแล และที่สำคัญต้องหมั่นตรวจเช็คอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยนะคะ